สวัสดีกันแต่เช้าเหมือนเดิมเลยครับ วันนี้ก็ตามคลิปก่อนหน้านั้นเลยครับ โอ้เกือบหลุดมือ Daiwa Rebellion กับเทวอล์กฟูแลนไลท์ ก็เนี่ยครับ กำลังขึ้นฝูงอยู่ข้างหน้าเลย มาตีหาตัวกัน อ่าส่วนน้าที่ขอ X พายมา ของสั่งไปแล้วนะครับ แต่ ก็เดี๋ยวเทสให้ตามคิว ว่ากันอีกทีหนึ่ง ฟูไหมวะ ไม่ได้ตีอาบูนาน มาว่ากันอีกทีครับ ได้ตัวไม่ได้ตัว กำลังขึ้นขึ้นน้ำ ฟืดสิ <laughs> ก็เนี่ยครับ ถ้าดูก็จะเห็นว่าขึ้นคีบอยู่ ตีใส่ ตีใส่ ได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวรู้กันครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อยากให้ได้ก่อนนะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องรอช่วงสาดเหยื่อ เดี๋ยวติดคันไหนก่อนก็ถือว่าเทสคันนั้นก่อนแล้วกันนะครับ อยู่ที่เหยื่อด้วย ไปครับ ตื้อหาฝูงกัน มาครับ สัญญาณดี โฉบไปสองทีไม่เอาเลยฮะ ขึ้นถึงคีบนูน ฝูงแตกเลยอะ โฉบ นี่ไง โฉบใช่ไหม อ่ะ ไปดูกันนะครับ Action Rebellion ตัวอะไร ไม่ต้องลุ้นปลาบึกนะครับ ปลาบึกไม่น่าจะติดกันบ่อยๆ อ่ะเทพานี่แหละ เนี่ยเจอเบรกหนักๆเข้าไปว่ายไม่ออก ไซส์ไม่ใหญ่ครับ อ่ะแต่ก็อย่างน้อยก็การันตีอย่างหนึ่งครับ Rebellion เซนดีจริงๆ ช่วงนี้บ่อลงปลาใหม่เพิ่มนี่ครับ เทพาไซส์เพียวๆ กำลังเปรียวๆเลยกำลังซ่าเลย เยอะมาก อ่ะอยากขึ้นตรงนั้นหน่อย โหหญ้าเต็มเลย อ่ะงัดมันทั้งหญ้าเนี่ยแหละ อยากใส่คลิกเสียงอะ <laughs> เย่อลอกที่ไม่มีคลิกเสียงก็รู้สึกแปลกๆ เบรกเขาเหลือเฟือ เหลือกินเหลือใช้จริงๆ อ่ะเต็มปาก เนี่ยครับไซส์เนี่ยไซส์กำลังเปรียวกำลังมุด กำลังเยอะมันเลย ส่วน Rebellion ก็สไตล์ Rebellion นะครับ เอ็กซ์ สี่สิบห้า แบงค์ตึงๆ เยอะมัน ให้น้องได้วิ่งหน่อย Daiwa Rebellion แอคสวยครับเยี่ยมมัน แม่ยอมยากจริงเนาะมาได้แล้ว ชอบให้เปียกแต่เช้า โอ้ก็ไม่เล็กนะเนี่ย ไป เซนดีครับคันเซนดีแน่นอน การันตี อ่ะตกปลาที่นี่ส่วนใหญ่ ไม่ใช่ส่วนใหญ่นะครับสำหรับผมเองเนี่ย ผม บีบเงี่ยงทุกตัว ก็จะปลดง่ายหน่อย เดี๋ยวเจอกันตัวต่อไปครับ ไม่มาดิ <laughs> ลงเพิ่มหมอโด่งเทพา อย่าสบประมาท บังจีน <laughs> ไปไหนไม่ต้องไปหรอก อ่ะครับ ดูกันต่อ นะอาร์ตนี่ตอนนี้สยองไปแล้วกับทูราล่าระเบิดคามือ ทำมาผมสยองไปด้วยเลย <laughs> ไม่ได้ทำคอนเทนต์นะครับมันระเบิดจริง <laughs> ไม่ใช่สไตล์ช่องผมนะครับ งัดเป็นงัดระเบิดคือระเบิด ถึงแค่รอบนี้เขาระเบิดจริงแค่นั้นเอง วันนี้ ช่วงนี้ทางบ่อลงเทพาเพิ่มด้วยนะครับ ปลาใหม่ไซส์กำลังเปรี้ยวๆเลย วิ่งดี ก็เนี่ยครับตามสไตล์ เอ็กซ์ สี่สิบห้า เหนียว งัดลอยงัดบินอยู่แล้ว นี่เอาห่ำงัดเลย ก็ขออภัยครับไม่สุภาพ อ่ะ ไม่ต้องปลด <laughs> เนี่ยข้อดีของการบีบเงี้ยงครับ เราปลดปลาง่าย แล้วปลาก็หลุดง่าย <laughs> อ่ะดูกันต่อเรื่อยๆครับมีเวลาอีกหลายตัว อันนี้บอกครับเหยื่อเทพ คือมาดูต่อครับ อ่ะ จะไปไหนล่ะให้ผมไปสิ
แย่งพื้นที่อีกอะ
ก็อยู่ตรงนั้นนะเห็นไหมเนี่ย เกี่ยวอาหารเม็ดก็โดนนะอาหารเม็ด จะไปรหัสอย่างเดียวเลยว่าเดี๋ยวนี้ฉลาด เดี๋ยวบ่ายๆก็เอาเทวอล์กมาเทสให้อีกทีหนึ่งครับ โฉบแน่ๆกระตุกแบบนี้
โกผมนุ่มมากนะใช่ครับนี่ขัดอยู่
อันนี้โฉบ ติดข้างแน่ๆ อาหารเม็ดดีนะปลามันอยู่ฝูงนาน อ่ะไป ดูคนเราใจคอจะแย่งที่อ่ะปล่อยปลาวิ่ง
ตัวมันใหญ่เนี่ย
มาเหอะเอาเต็มปากเนาะ เนี่ยจังหวะแบบนี้เลยครับเมื่อเช้า มาเถอะไม่ต้องหนี แน่เล่นตัวอีก
ตัวเล็กปล่อยให้น้ายกที ตัวยกผมนี่อะไรตัวใหญ่ดิ
ขึ้นมาเป็นเบบีจะขำให้
โอ้โหตัวไซส์กระทอง โอ้ยเหี้ย โอ้ยเจ๊เกี่ยวหลัง
อ่ะปิดคลิปได้เลยครับเพราะว่า ก็ ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณกันหรอกครับ Daiwa Rebellion เหนียว
เล็ก
เล็กสั้นขยันซอยโอ้นะก็ทำนอกเรื่อง เหนียวแน่นหนึบงัดดีไม่มีระเบิดแบบจุฬา <laughs> ก็ ฝากไว้ครับใครตัดสินใจอยู่ก็ดู action ดูอะไรชอบใจก็ กรุงเก่าฟิชชิ่งมีของครับเดี๋ยวคันหน้าเดี๋ยวจับชิมาโน่เอ็กพายมาประกบแน่แหละครับคู่ชกที่แท้จริงของเขากับ Daiwa Rebellion คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ